สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ ในวันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จะใช้แท็บเล็ตในการควบคุมภาพต่างๆ ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งรายการแทนการ touch ที่ video wall ค่ะ คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ ใช้แท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ High Speed อินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย หรือว่า Wi-Fi นั่นเอง เคยสังเกตกันไหมคะว่าอยู่ๆความเร็วในการใช้งานลดลง ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้ก็เร็วกว่านี้นี่นา เหมือนมีคนมาสามัคคีใช้อินเทอร์เน็ตในบ้านเราแบบใช้เพลินจังตังอยู่ครบ ใช่แล้วล่ะค่ะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้นะคะ เพราะถ้ามีคนมาร่วมใช้งานอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ก็จะทำให้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราลดลงได้จริง ๆ ค่ะ คราวนี้เราก็มาสังเกตกันดู ถ้าไม่อยากให้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาร่วมใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ข้างบ้านเนี่ยอาจจะกำลังขโมยใช้โหลดบิตโหลดวิดีโอกันเป็นเรื่องอยู่เลย โอ้ย แบบนี้รับรองดึงความเร็วเน็ตบ้านเราแน่นอนค่ะ ข้อสังเกตเบื้องต้นก็ดูกันว่าเน็ตช้าผิดปกติหรือเปล่า ให้ชัวร์นะคะ ก็ดูข้อมูลในตัวเราเตอร์ของเรา ด้วยการเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์หมายเลข IP ของเราเตอร์ลงไป เช่น 192.168.1.1 จากนั้นก็คลิกเข้าหน้าต่างตั้งค่าเราเตอร์ ก็จะดูได้ว่าตอนนี้มีจำนวนเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่กี่เครื่องเครื่องไหนบ้าง ทีนี้ก็นับดูสิคะว่าบ้านเรามีกี่เครื่องที่ต่ออยู่ ถ้าเกินจำนวนนี้แล้วก็สงสัยจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาร่วมใช้จริง ๆ แล้วล่ะค่ะ คราวนี้ถ้าไม่อยากให้มีใครมาช่วยแชร์การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราจริง ๆ ก็ต้องมาป้องกันกันหน่อยนะคะ แบบพื้นๆกันก่อนด้วยว่าสัญญาณ wireless ของบ้านเรากระจายไปทุกทิศทุกทาง ถ้าบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ติดๆกัน สัญญาณก็แพร่ไปถึงข้างบ้านได้โดยง่ายดายก็หลีกเลี่ยงการวางเราเตอร์ของเราใกล้หน้าต่างไปซะเลยค่ะ ขอเป็นเพื่อนบ้านใจแคบกันหน่อยละทีนี้ อีกวิธีที่ได้ผลนักนั่นก็คือการเข้ารหัสค่ะ ซึ่งจะทำให้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มีการเข้ารหัสร่วมกับเรา ไม่สามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi ของเราได้ ถ้าเขาไม่ทราบรหัสผ่านหรือว่า Network Key ของเรานั่นเอง วิธีการก็คือต้องเข้าไปตั้งค่าเราเตอร์ของเรา โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์หมายเลข IP ของเราเตอร์ เช่น 192.168.1.1 ซึ่งแต่ละเครื่องนั้นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ จากนั้นก็เข้าสู่หน้าการตั้งค่า แล้วทำการตั้งรหัสผ่านหรือว่า Network Key แล้วก็เลือก Save คราวนี้ล่ะค่ะ เครื่องที่จะมาใช้ Wireless LAN ของเราก็ต้องใส่รหัสให้ตรงกันกับที่เราตั้งไว้ ถึงจะใช้งานได้สำหรับวิธีตั้งค่านี้อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็ลองศึกษาจากคู่มือที่มากับเราเตอร์ของเราได้ค่ะ แหมว่าไปการแอบใช้ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนบ้านใจกว้าง ก็ไม่ต้องทำตามที่เราแนะนำไปก็ได้ค่ะ มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของรายการ it24hrs.com หรือว่าเข้าผ่านครอบครัวข่าว .com พบกันใหม่อังคารพฤหัสสวัสดีค่ะ
ส่วนของผมเนี่ย